เอาเลยครับท่านผู้ชมกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะละไก่แคทเกมเลยนะครับวันนี้ทุกท่านนะครับอยู่เกม Spore กันแล้วนะครับนะเดี๋ยว part นี้นะครับผมตั้งใจจะทำอาณานิคมก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาหยุด ท่องจักรวาลกันก่อนเนอะมาสร้างอาณานิคมกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปสร้างอาณานิคมนะครับ เดี๋ยวเรานะครับขอซื้อก่อนนะครับ เราทำการเติมพลังค้าขายนะครับ อันนี้นะครับเราสามารถซื้อได้แสนห้านะครับในการสร้างอาณานิคมนะครับตอนแรกผมกะว่าจะจะเก็บของพวกนี้นะครับ ไว้อันนี้สักหน่อยแต่เราขายสองแสนนี่ดีกว่า ป่ะเพื่ออาณานิคมไป อันนี้ขายได้หกหมื่นไป เอาแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่า ซื้อมา โอเค อันละนะครับอันละโอเคสองอัน ลาก่อน เราได้ที่ปักอาณานิคมแล้วนะครับท่านผู้ชม มาสร้างอาณานิคมกันเราลงไปที่ดวงนั้นสิ เราสามารถวางอาณานิคมได้ไหม อันละแสนห้านี่ก็แพงอยู่นะเนี่ย อันนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับเราไปหาดวงดาวที่เหมาะสมกว่านี้ดีกว่า จะได้ไม่ต้องมานั่งปรับอ่าติดอะไรอีกนะครับ ไปไปไปออกนอกระบบสุริยจักรวาลนะครับ เราต้องไปในทางที่เราเคยไปแล้วนะครับ ลองไปดวงนี้สิ อันนี้เขาครอบครองแล้วนะครับบิงฟิต โอ้บิงฟิตนี่ครอบครองแค่ระบบสุริยะเดียวกับเราเลยเนี่ย ไม่สิถ้าเกิดเราไปอันนี้มันจะไม่ปฏิปต่อกัน เราต้องไปอันนี้ ลองดูเมืองนี้ดิไม่มีเจ้าของ ดูซิอันนี้เป็นยังไง โอเคอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราลองวางว่าเราวางได้ไหม วางได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราวางตรงนี้ เราทราบเป็นอาณานิคมเรานะครับ เป็นอาณานิคมที่ น่าจะอยู่ได้เลยนะครับไม่ต้องปรับอะไรมาก ตัวนี้อยู่ได้ไหม โอเคอยู่ได้นะครับท่านผู้ชม เอ่ออยู่ได้แต่เออมันก็อย่างแบบเป็นชั้นบรรยากาศที่ไม่เหมาะกับเผ่าพันธุ์เรานะครับท่านผู้ชม อืม อาจจะต้องมาปรับมาปรับอันนี้นะครับปรับชั้นบรรยากาศนะครับไม่รู้ว่าทำยังไง เราดูก่อนว่ามันเป็นยังไง เนี่ยท่านผู้ชมเห็นปะมันไม่ balance อะองศากับไอเนี้ยมันไม่ balance เท่าไหร่นะครับ อืม เหมือนว่าเราจะต้องหาสัตว์กินเนื้อใช่ปะจะพวกกินเนื้อมามาใส่ในดาวใช่ไหมมันขาดอยู่ เรามีไหมอะสัตว์กินเนื้อ อ่ากินพืชกินพืช กินพืชโอเคเดี๋ยวต้องไปหาสัตว์กินเนื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวลองไปหา ดาวบ้านเกิดเราดีกว่า น่าจะมีพวกสัตว์จะพวกกินเนื้ออยู่ นะครับเดี๋ยวเราไปดาวบ้านเกิดเราดีกว่า ไปดาวบ้าน นะฮะไปหา สัตว์กินเนื้อสักจำพวกหนึ่ง มีไหม พวกนี้ไม่รู้ว่ากินเนื้อกินพืชนะครับ แต่เราลองดูขึ้นมาก่อน มีไหม ทั้งเนื้อทั้งพืช อ่าได้ทั้งเนื้อทั้งพืชมานะครับผมไม่รู้มันจะใช้แทนกันได้หรือเปล่า มีไหมเนี่ย อืม มีไหมมีไหม ผมว่าผมดูดพวกพืชพันธุ์ไปเยอะๆดีกว่า พวกพืชพันธุ์ที่บ้านเกิดเนี่ยนะฮะ ดูไปเยอะๆนะฮะ อ่า เหมือนว่าบ้านเราจะไม่มีเหมือนกันนะไอสัตว์กินพืชไอไอสัตว์กินเนื้อเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปปล่อยดูนะครับว่ามันจะอยู่ได้หรือเปล่า ไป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  อาจจะไปแวะดาวบิงฟิตซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปแวะดาวบิงฟิตหน่อย เขาอยู่ใกล้เรามากเลยเนี่ยมันจะไม่เป็นภัยใช่ไหมเขาจะไม่มาตีอะไรเราใช่ไหม อ่า สำรวจหน่อย อ่า ลองดูดิ นี่น่าจะเป็นพวกกิน กินพืชนะ อ่าเป็นจะพวกกินพืชนะครับ เราจะต้องหาพวกกิน นี่น่าสายพันธุ์เดียวกัน มีแค่สายพันธุ์เดียวเหรอดาวนี้ แค่สายพันธุ์เดียวแฮะ แต่เราลองเอาไปปล่อยดูก่อนนะครับว่าได้หรือเปล่าถ้ามันกินทั้งสัตว์ทั้งพืชนะครับ โอเคลองปล่อยกัน กินพืชกินพืช อ่ะลองปล่อยชนิดนี้ โอเคเหมือนจะได้นะ เหมือนจะได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราดูก่อน นี่ไงได้แล้ว นี่ไงสัตว์กิน ทั้งพืชและเนื้อ เราปล่อยสัตว์กินพืชลงไปได้ปะ อ่าสัตว์กินพืชชนิดนี้ แหมสัตว์กินพืชก็อยู่ได้นะครับ อืมตอนนี้รอรอต้องต้องทำอะไรอีกอะถึงจะครบอะ อืมเพิ่มระดับความอุดมสมบูรณ์เพื่อปลดล็อก ต้องใส่ต้นไม้เหรอ ได้ปะ ไม่ได้ว่ะมันไหม้อะ เดี๋ยวเราลองไปสัตว์หลายๆชนิดนะครับ อืม ต้องลงสแกนดูหน่อย อ๋อไอ้ตรงนี้เราต้องสแกนนะครับสแกนดูให้หมดนะครับ ว่าในเกาะนี้มีอะไรบ้าง โอเคสแกนให้หมดทุกอย่าง เริ่มเข้าใจแล้วฮะวิธีปรับดวงดาว ค่อยๆทำไปฮะ นี่นะครับค่อยๆทำไป เหลืออีกสองอย่างนะครับเป็น สัตว์กินพืชแล้วก็สัตว์ขนาดเล็ก อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ อีกอย่างเดียวนะครับ ต้องมีพวกสัตว์ขนาดใหญ่อยู่บ้างนะครับ บินให้ทั่วดาวเลยเพื่อหา เฮ้ยตอนนี้เหมือนจะสามารถอยู่ได้แล้วนะครับโดยที่ ไม่ไม่ต้องใช้ชั้นบรรยากาศนะครับ แบบใช้บรรยากาศจำลองไม่ต้องแล้วนะครับ เอ่อผมสแกนมั่วๆเลยเพื่อเจอ อีกอย่างหนึ่งเป็นเอ่อ ยังไม่ได้สแกนสัตว์กินพืช มันอยู่ไหนอะสัตว์กินพืชอะ แค่ตัวเดียวนะครับหาไม่เจอ หืม นี่เหรอ นี่นี่นี่เราค้นหาได้อ๋อ นี่ไง โอเคครบแล้ว ครบแล้วไงต่อ ครบแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย อ่าเหมือนเราจะต้อง เพิ่มระดับความอุดมสมบูรณ์เพื่อปลดล็อก เพิ่มระดับความอุดมสมบูรณ์นี่ก็เต็มหลอดแล้วนะ อืมไม่รู้ต้องทำยังไงครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปไอ้นี่เมืองเราก่อนเราสามารถทำอะไรได้บ้าง อันนี้สองหมื่นห้าเป็นที่พัก อ๋อนี่เราสามารถสร้างที่พักให้ได้ด้วยเหรอ โอ้เราก็ต้องสร้างเองทุกอันนี้แบบปวดหัวเลยนะเนี่ย ถ้าเราจะซื้อบ้านให้อาณานิคมเราอะ อาณานิคมเราเอาแบบ ง่ายๆแล้วกันนะ นี่นี่อันนะเอาง่ายๆแล้วกัน อ่าประตู เอาแบบง่ายๆแล้วกันไม่งั้นเราจะเสียเวลาตรงนี้อีกนะครับ เป็นบ้านยกชั้น อ่า ประมาณนี้ดีกว่า ประมาณเอาสี่เหลี่ยมดีกว่า อ่ะ ประมาณนี้แล้วก็ใส่สีเลย อ่าเอาอันนี้หน่อยดีกว่า หน้าตาเนี่ย นี่จะเข้าไป สี่ด้าน อันนี้แปลก โอเค ประมาณนี้ใส่สีเข้าไป เอาสีแบบดังดาวตั้งดาวหน่อยสิ นี่ต้องแบบนี้เยี่ยม บา อา ตั้ง ตั้งดาวแล้วกัน ตั้งดาวโอเค เออสามารถวางได้ด้วย อาณานิคมเออเจ๋งว่ะแต่เราตังไม่มีอ่ะ เอาสร้างบ้านให้อยู่ดึงหลังก่อนแล้วกัน เออเจ๋งว่ะเราสามารถมาค่อยๆทำอันนี้ให้นี่ตัวเองได้ด้วยนะครับ ป้อมปืนโอ้โหไม่มีปัญญาที่ป้อมปืนว่ะเราต้องโคตรรวยก่อนอะ โอเค ตรงนี้อาณานิคมนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับยังไม่มีตังค์อ่ะต้องรอมีตังค์เยอะถึงจะมา บำรุงได้นะครับ โอเคเราไปหาอีกสักดวงหนึ่งที่มันเชื่อมต่อกัน ดวงนี้มีไอ้นี่แล้ว อ่าดวงนี้แล้วกัน เชื่อมต่อกัน ได้ไหม ไม่มีเจ้าของแต่ว่ามันเป็นดาวเคราะห์สีฟ้าดิ เราจะสามารถปรับปรับอะไรได้ไหมอ่ะ ขอดูก่อน โอ้ยากเลยนะครับท่านผู้ชม ยากยากยากถ้าเราจะจะให้อาณานิคมอยู่ที่นี่คงจะยากนะครับเราเป็นที่ดีกว่า อ่ ดาวดวงนี้ ดวงนี้ดาวเยอะพอสมควรนะครับ น่าจะสามารถเชื่อมต่อกันได้อยู่ อ่า สีเขียว ลองไปดูซิเป็นยังไงบ้าง โอ้โห เลวร้ายมากเลยครับ ชั้นบรรยากาศอันตรายสุดๆ ไม่เหมาะ ไม่เหมาะเท่าไหร่ ไม่เหมาะกับอาณานิคมเราเลยนะครับ มีอีกสักดวงไหม ลองไปดูดวงนี้ อันนี้ก็ไม่ค้นพบสปีชีส์นะครับ น่าจะอยู่ยากพอสมควร เปลี่ยน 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 เราว่านะ เรานะไปดวงนี้เลย แล้วเราก็ชิงมาไกลๆหน่อย ใกล้ๆซูเปอร์โนวาตรงนี้เลย โอ้ อันนี้ก็ไม่มีเว้ย ยากยาก เฮ้ย อันนี้อะไรอะ เหมือนจะเจอต่างดาวอีกดวงหนึ่งฮะ เอาเลยฮะ ท่านผู้ชม เราเจอต่างดาวอีกดวงหนึ่งเราต้องคุยฮะ มนุษย์ต่างดาวผู้น่าทึ่งคุณเรียก ว่าอะไรล่ะ เราก็บอกเอ่อเราชื่อชาวมะละไก่เรามายังสันตินะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ลองค้าขายดิ เฮ้ย เขาขายนี่ถูกมากเลย อาณานิคม เก้าหมื่นห้าพัน เองอะ เดี๋ยวค่อยมาหาซื้อจากเขานะครับ เออไม่อยากไม่ค่อยอยากจะขายอะไรพวกนี้เลยนะครับ แต่เราอุ้ยอันนี้ขายได้ แปดพัน เลยเหรอ โอ้ถ้าเกิดเรามาขายไกลๆนี่ขายได้แพงมากเลยครับ โอ้ยได้หมื่นสี่เลย โอ้บอกเลยว่าขายหมด ไปเลย แปดหมื่น เฮ้ยท่านผู้ชมผมมีเครื่องกำเนิดในนี้ด้วยอ่ะ เนี่ยดูดิ เครื่องกำเนิดชั้นบรรยากาศอ่ะ น่าจะทำความร้อนทำความเย็นนะครับ วันละ เก้าหมื่นนะ เราเอาอาณานิอาณานิคมก่อนแล้วกัน ซื้อได้กี่อันเนี่ย ซื้อได้อันหนึ่ง โอเค ลาก่อน นะครับ มีไว้ทำการค้านะท่านผู้ชม อ่า ตอนนี้ อันนี้ ได้ไหม ลองไปดาวดวงนี้ครับ เราจะสามารถวางอาณานิคมได้หรือเปล่า โอ้ อุดมสมบูรณ์มากเลยนะเนี่ย แต่เหมือนว่าจะถูกครอบครองไปแล้วนะครับ เหมือนเราจะไม่ได้นะครับ อ๋อ มันคืออันที่มันมี ซากปรักหักพังนี่ว่าเราเลยวางไม่ได้ ว่าแย่จัง แย่จังแย่จัง เอาละครับตอนนี้เส้นเส้นมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ อืม ไปดูดวงแปลกๆครับดูดวงนี้สิ มีอะไรให้เราดูไหมเฮ้ยดวงนี้ น่าจะสร้างอาณานิคมได้ฮะ ได้เปล่า เหมือนจะเอ้ยได้อยู่นะแวบๆเมื่อกี้นี้ นี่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  โอเคสร้างเลยฮะ น่าจะพอถูๆไถๆได้อยู่ฮะ อันนี้ช่องสัตว์กินพืชสัตว์กินเนื้อ โอเคเราขออันนี้ไปก่อนนะครับแล้วเราก็ เอาสัตว์มาปล่อยเอาสัตว์กินพืชก่อน โอเค เอาสัตว์กินพืชอีกตัวนึง โอเคแล้วก็ไปสัตว์กินเนื้อที่ได้ทั้งเนื้อและพืช โอเคท่านผู้ชม เยี่ยมไปเลยฮะ ก็ เราต้องอาจจะต้องไปสแกนอีกสองสามที่นะครับ โอเค ไปสแกนกัน อืมต้นไม้ ทีนึง นี่โอ้ต้นนี้สวยเนี่ย สวยนะเนี่ย มันให้เราสแกนอะไรวะ นี่สแกนทั้งต้นแล้วนะเนี่ยก็ยังสแกนไม่โดน เพราะผมยังสแกนไม่โดน เออก็ครบแล้วนี่ เออครบแล้วครบแล้วครบแล้ว โอเคอาณานิคมเราก็ไม่ต้องใช้นี่ต่อไปนะครับ มาวางไว้ก่อน ยังไม่มีกระตังที่จะมาทนุบำรุง ก็เหมือนเราจะต้องแข่งครอบครองกับเผ่าอื่นพอสมควรนะครับกับอาณาจักรอื่นนะครับ เราไปดาวดวงนี้ก่อนนะครับที่เรายังไม่เคยไป เป็นไงบ้างตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้ก็เยอะอยู่นะ เฮ้ยอันนี้น่าจะวางอาณานิคมได้จัดไปอย่าให้เสีย ตรงนี้แหละ นี่ เป็นยุคล่าอาณานิคมครับ โอ้ที่นี่มีครบมาแล้วด้วยสัตว์พวกสัตว์นะครับ นี่นะครับเราตั้งบ้านไว้เยอะมากๆอ่านะฮะ เมื่ออาณานิคมเราต้องการ โรงงานปะเนี่ยโรงงานนะครับออกแบบสิ่งปลูกสร้างโรงงาน ใช้ตังค์เยอะจริงๆนะครับท่านผู้ชม อืมนะฮะ พอหลังๆนี้หาสมบัติยากเหมือนกันนะเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเราตั้งอาณานิคมแล้วเราต้องทำให้มันอุดมสมบูรณ์ด้วยหรือเปล่านะครับเราถึงจะได้พวกแร่นะครับที่เราจะสามารถเอามาขายได้เดี๋ยวกลับไปที่บ้านก่อนโห ต้องการซ่อมแซมเฮ้ยแล้วเราเป็นไรอะ ยานเราเป็นไรซ่อมแซมอะกลับไปซ่อมแซมที่บ้านฮะถูกว่า แน่นอน อะไรเนี่ยกัปตันเราเห็นคุณควรเริ่มโครงการอะไรอะ อวกาศโดยการบินสำรวจกาแล็กซี่ที่เรายังไม่รู้จัก ฉันจะสำรวจกาแล็กซี่กาแล็กซี่ กว้างใหญ่มีอะไรมากมายโอเคฉันจะค้นหาวัตถุโบราณผู้เจ๋งไปเลยเยี่ยม ขอเติมก่อนโอ้ โอ้ เฮ้ยเราสามารถใส่ของพวกนี้ได้แล้วนะครับพี่ เหมือนเรายิ่งเล่นเราก็จะยิ่งแบบปลดของได้เรื่อยๆครับแต่เราไม่มีตังค์เนี่ยดิ เราอาจจะต้องล่าอาณานิคมนะครับ โอเค เอาแล้วอัปเกรดนะฮะท่านผู้ชม นี่อัปเกรด เยี่ยมไปเลย เอาละครับท่านผู้ชม part นี้ไว้วันนี้แล้วกันนะครับไม่ค่อยได้แกนสั่นอะไรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว part หน้าจะพยายามเล่นให้เยอะกว่านี้นะครับตังค์ไม่ค่อยมีไม่รู้ว่าหาวิธีหาตังค์ยังไงนะถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์บอกไปด้วยนะครับเดี๋ยวไปตามอ่านนะครับท่านผู้ชมซึ่งมันมีประโยชน์จริงๆนะไอ้ที่ผมรู้ว่าไอ้อาณานิคมมันต้องซื้อเอาก็เพราะว่าท่านผู้ชมแหละไปอ่านเจอเอ้าเหรอเพิ่งรู้นะครับก็เลยมาเล่นให้ดูนี่นะครับไงไว้เจอกัน part หน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วกับสวัสดีครับ bye